และวันเสาร์นี้เตรียมพร้อมมาสนุกด้วยกันหรือยังคะกับ 7 สีคอนเสิร์ตเฟสติวัล at the Nine Center ติวานนท์พบกับ 2 ศิลปินแซคชุมแพและไปไปโอริโอที่มามอบเสียงเพลงแบบแน่น ๆ จุกๆ ค่ะ พร้อมด้วยนักแสดงคนสวยพิ้งค์พลอย ปภาวดีที่ตื่นเต้นอยากเจอแฟน ๆ แล้ว ครั้งนี้พิ้งค์พลอยมีซิงเกิลแรกของตัวเองมาฝากด้วย ชื่อเพลงว่าแพ้เสียงในหัว ซึ่งเป็นซิงเกิลที่เธอร่วมออกแบบธีมเพลงและแต่งขึ้นใหม่เพลงสนุกๆวัยรุ่นถูกใจแน่นอนค่ะ
แค่เห็นหน้าเธอ ใจฉันมันชัวร์ เธอ
ใช่มีเพลงเป็นของตัวเองจริงๆรู้สึกดีใจมากๆเลยที่มีเพลงของตัวเองแล้วก็เพลงนี้ก็ มีส่วนร่วมเราก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกใช่ไหมคะเราก็เลยส่งเพลงไปให้พี่ไปให้ใช่ค่ะว่าหนูชอบเพลงประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างงี้ส่ง demo มาก็คือฟังครั้งแรกอะชอบเลยบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันคือแบบเป็นเพลงแบบสไตล์หนูเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็เนื้อเพลงด้วยหนูว่าเนื้อเพลงมันฟังง่ายฟังแล้วร้องได้ก็มาจอยกันใน7สีคอนเสิร์ตค่ะ
วันเสาร์นี้เจอกันที่ 7 สีคอนเสิร์ตเฟสติวัล at the Nine Center ติวานนท์เพลงสนุกรออยู่เพียบ แฟน ๆ เข้าชมฟรีหรือชมสดทางหน้าจอช่อง 7 HD ตั้งแต่เวลา 15:30 น.ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ